ปลาใครเบื่ออาหาร ปลาใครไม่กินอาหารนะคะ ต้องดูอันนี้เลยอยากให้ปลากินแซ่บแบบนี้ต้องดูค่ะ บิวไปเจออาหารของแบรนด์หนึ่งนะคะ น้องชื่อว่า Go Farm ตัวนี้คือแบบ เป็นแพ็คซื้อหนึ่งโลแถมสองร้อย หนึ่งโลได้เพิ่มอีกสองร้อยกรัม อันนี้คือคุ้มมาก เป็นเม็ดจิ๋วแบบปลางับกินได้อะเธอ ปลาหนึ่งเดือนคือเริ่มทานได้แล้วนะคะ ตัวนี้เลย จริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นโปรเดือนสิงหาแต่ทางร้านต่อโปรโมชั่นให้บิวอยากจะให้ทุกคนได้ตัวนี้ไปมากเลย และอาหารนะคะ หัวโปรตีนป่นเนี่ยผสมน้ำเธอ แล้วน้องก็จะได้เป็นอาหารปั้นแบบนี้นะคะ เอาไปให้ลูกปลาเธอดูนะ ความชอบอะ ลูกปลากินแซบเวอร์ ปลาบอลลูนกินแซบเวอร์ นะคะ น้องมาลุมตอมกันขนาดนี้ เธอดูภาพให้ภาพมันฟ้องทุกอย่างกันแล้วกันนะ ตัวนี้ก็คือปังมากนะคะ แนะนำค่ะ พิกัดในตะกร้า